สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 11 กันยายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่า 10,000 แจกเงินแจกหนี้ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังได้เป็นข้อคิดในการติดตามเรื่องราวข่าวสารบ้านเมืองกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าวันนี้รัฐบาลเพื่อไทยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่สนใจกันมากๆหลักๆมี2เรื่องเรื่องแจก 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องที่2ตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับยังมีเร่งด่วนระดับกลางระดับสุดท้ายอีกหลายเรื่องเช่นเรื่องลดค่าพลังงานเรื่องผู้ว่า CEO เรื่องลดนายพลยกเลิกเกณฑ์ทหารใช้การสมัครใจแทนเป็นต้นเรื่องรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายค่าแรง600 บาทต่อวันปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือนยังไม่มีกล่าวถึงในนโยบายตามฟังก็แล้วกัน ผมขอคุยแค่2เรื่องก่อนคือเรื่องแจก 10,000 กับเรื่องตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แจก 10,000 บาทกับคน 16 ปีขึ้นไปซึ่งมีประมาณ 50 กว่าล้านคนต้องใช้เงินประมาณ 560,000 ล้านบาทนั้นรัฐบาลได้ให้เหตุผลต้องทำทันทีว่าเพื่อกระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่นยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างโอกาสการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้นต่อจากนี้ผมขอถามตามประสาชาวบ้านว่ารัฐบาลตอบได้ไหมเงิน 560,000 ล้านบาทนี้เอามาจากส่วนไหนของงบประมาณมาแจกรัฐบาลยืนยันได้ไหมที่บอกจะเก็บภาษีคืนได้เป็นแสนแสนล้านนั้นไม่ใช่การยกเมฆรัฐบาลตอบได้ไหมสมมุติเก็บภาษีคืนได้แค่ 1-2 แสนล้านแล้วที่เหลือ 3-5 แสนล้านบาทรัฐบาลจะหารายได้มาจากไหนโดยไม่กู้ไม่สร้างหนี้รัฐบาลยืนยันได้ไหมเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินในอากาศมีตัวตนจริงมีมูลค่าในตัวจริงไม่ได้สมมุติขึ้นในอากาศลอยๆรัฐบาลยืนยันได้ไหม 560,000 ล้านบาทนั้นมีทองคำมีสกุลเงินต่างๆหนุนหลังเหมือนธนบัตรไทยที่ออกโดยแบงก์ชาติรัฐบาลยืนยันได้ไหมเงินดิจิตอลของรัฐบาลเพื่อไทยจะไม่นำไปสู่การฟอกเงินของโจรเศรษฐกิจยุคไอทีซึ่งจะนำหายนะสู่ระบบการเงินการคลังของไทยรวมทั้งทำเศรษฐกิจพังทั้งระบบเหมือนนโยบายจำนำข้าวยิ่งลักษณ์รัฐบาลยืนยันได้ไหม 560,000 ล้านบาทที่เหมือนทุ่มก้อนหินลงในสระน้ำโครมเบอร์จะไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้อเฉียบพลันรัฐบาลตอบได้ไหมเหตุผลคืออะไรที่จะแจกดะ 10,000 บาทโดยไม่แยกแยะว่าขี้ข้ายาจกวณิพกขอทานเศรษฐีผู้ดีไพร่คนมีเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็แจกให้ไม่จำเพาะคนมีเงิน10 บาท100 บาท1,000 บาท รัฐบาลยืนยันได้ไหมสุดท้าย 560,000 ล้านบาทนี้จะไม่ถูกผลักเป็นหนี้สาธารณะเหมือนเงินโกงจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ที่ประชาชนต้องแบกหนี้ 7-8 แสนล้านบาทถึงทุกวันนี้รัฐบาลมีเหตุผลแย้งที่รับฟังได้ไหมว่าเงิน 560,000 ล้านนี้ไม่ใช่การเอาเงินหลวงไปแจกเพื่อแลกกับสัญญาหาเสียงเพื่อไทยและ 560,000 ล้านนี้จริงๆแล้วไม่ได้หวังแจกเพื่อการลงทุนเพื่อการพัฒนาเพื่อการสร้างเศรษฐกิจยั่งยืนใดๆเลยแจกเพื่อแลกสัญญาเป็นประชานิยมแลกใจเอาไปผลาญกันให้หมดไป6 เดือนเท่านั้นที่จะหมุนไป 4-6 รอบกระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่นที่ตื่นคือแตกตื่นตัวเลขหนี้สินครัวเรือนพุ่งพรวดใช้จ่ายไม่บรรยะบรรยังจนเลยเถิดจากตัวนำที่ได้ฟรีการลงทุนการผลิตที่หวังเพื่อโลกอยู่ในยุคเศรษฐกิจพังทั้งโลกผู้บริโภคมีแต่กำลังซื้อไม่มีมีแต่โจรหิวโหยปล้นสะดมเกลื่อนยุโรปสหรัฐอเมริกาในสภาพนี้รัฐบาลตอบสิว่า 5.6 แสนล้านนั้นจะสร้างโอกาสภาคธุรกิจและขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้ามากขึ้นได้อย่างไร สรุปเงินแจก 5.6 แสนล้านของรัฐบาลเพื่อไทยแจกวันนี้เท่ากับแจกหนี้ 5.6 แสนล้านให้ชาวบ้านทุกคนแบกพรุ่งนี้ควบคู่ไปกับหนี้จำนำข้าวยิ่งลักษณ์สู่กาลนานชัวร์ 99.99% ผมจึงอยากเตือนรัฐบาลเพื่อไทย 11 พรรคด้วยหวังดีว่าเรื่องแจก 10,000 นั้นขณะนี้ชาวบ้านยังไม่อดตายหรอกถ้าจะแจกไปแยกแยะแจกคนควรได้ดีกว่าไม่ใช่มักง่ายไล่แจกทุกคนเหมือนมี hidden agenda แบบนี้ถ้ารัฐบาลแถลงวันนี้ว่านโยบายเร่งด่วนทำทันทีคือตัดงบค่าอาหารสสสวหัวละ 1,000 บาทไปเฉลี่ยเพิ่มงบอาหารกลางวันเด็กนักเรียนแบบนี้ล่ะรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยอยู่ไปเป็นร้อยปีเลยเห็นเลียบเคียงๆแบบจนแต้มดิจิตัลเพื่อไทย 5.6 แสนล้านนั้นจะกู้รัฐวิสาหกิจส่วนหนึ่งอีกส่วนจะใช้เงินทุนสำรองพูดได้คำเดียวชิบหายขายประเทศเลยถ้าทำแบบนี้จากข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทยณเดือนสิงหาคม 2566 9 ปีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสะสมไว้ให้ประเทศไทยมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ 7,602,515 ล้านบาทเป็นอันดับที่ 14 ของโลกมีทองคำสำรอง 527,656 ล้านบาทมากที่สุดในกลุ่มอาเซียนเป็นเจ้าหนี้ IMF กู้ 43,771 ล้านบาทเงินทุนสำรองที่แข็งแกร่งของไทยนี่แหละเงินบาทของไทยจึงยอมรับกันเป็นสากลว่าเงินบาทเป็นสกุลเงินที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดในโลกมีเสถียรภาพในระยะยาวมีอัตราเงินเฟ้อน้อยที่สุดนับตั้งแต่ไทยเผชิญวิกฤตการเงินช่วงปี 2541 จึงไม่แปลกเงินบาทที่มีเงินทุนสำรองและทองคำหนุนหลังมีค่าเท่ามูลค่าจริงตามราคาในธนบัตรทุกวันนี้จึงเสถียรได้รับการยอมรับจากทั่วโลกลาวเขมรพม่ากระทั่งเวียดนามใช้เงินบาทเป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้ารัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยจะทำเศรษฐกิจพุ่งทะลุดาวก็ทำไปแต่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ให้ได้คือมาตรฐานเสถียรภาพของเงินบาทแต่รัฐบาลเพื่อไทยทราบใช่ไหมเงินดิจิตอลนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ยอมรับให้นำมาใช้ชำระค่าสินค้าและบริการได้เพราะเป็นเงินในอากาศมีแต่อากาศหนุนหลังวันนี้มูลค่า10 บาทพรุ่งนี้เหลือ10 สตางค์ก็ได้นอกจากไม่มีค่าในตัวแล้วค่ายังไม่เสถียรอีกต่างหากซ้ำเสี่ยงต่อการถูกดูดข้อมูลร้านค้าชาวบ้านโอกาสตกเป็นเหยื่ออาชญากรไซเบอร์สูงมากที่สำคัญขีดเส้นใต้10 เส้นเลยคือโอกาสถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินให้โจรสูงมากจะโจรใส่สูทหรือใส่ตวนก็ช่างเถอะแล้วรัฐบาลจะจริงใจหรือทำไก่ก็ตามทีหนีไม่พ้นต้องรับหนี้จากเงินดิจิตอลในอากาศ 5.6 แสนล้านถ้าเป็นหนี้มีตัวตนจริงผลักเข้าระบบรัฐที่ซวยคือประชาชนทั้งที่ได้และไม่ได้เงินลม 10,000 ไปในวันนี้กลับต้องเป็นผู้ใช้หนี้ในอากาศ 5.6 แสนล้านที่แก๊งฟอกเงินใช้ฟอกเอาเงินจริงไปแทนสุดท้ายแล้ว 5.6 แสนล้านลมก็ต้องเป็นหนี้สาธารณะมีตัวตนจริง รัฐบาลต้องเอาเงินภาษีชาวบ้านที่แทนจะเอาไปพัฒนาประเทศกลับต้องเอามาตั้งเป็นงบประมาณใช้หนี้อีก 20-30 ปีกว่าจะหมดอ้าวคุยได้เรื่องเดียวเรื่องตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยังไม่ได้คุยเลยเนื้อที่หมดแล้วเอางี้ผมอ่านจากร่างนโยบายที่แถลงแล้วเรื่องนี้เขาจัดอยู่ในหมวดนโยบายเร่งด่วนสุดท้ายเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนโยบายเขามีว่ายึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์จะหารือแนวทางทำประชามติให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมออกแบบที่เป็นประชาธิปไตยที่ยอมรับร่วมกันประเด็นสำคัญที่ผมขอเน้นคือในนโยบายไม่พูดถึงการตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับแต่มีว่าหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาโอเค 100% ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะบางมาตราหรือทั้งฉบับทำกันโดยสสวคือทำในรัฐสภาโดยไม่ตั้งสสรแบบนี้ไม่มีปัญหาสรุปนโยบายรัฐบาลผ่านหมดเรื่องเดียวที่จะพาพังคือเงินดิจิตอล 560,000 ล้านบาทก็แม้รัฐบาลยังหาเงินเข้าคลังไม่ได้สักบาทแต่วันแรกจะถลุงแบบมีเลสในไปแล้ว 5.6 แสนล้านบาทแล้วที่เหลืออีกตั้ง 1,460 วันประเทศไทยจะไม่เกลื่อนด้วยกองกระดูกกับหัวกะโหลกไม่ต่าง Killing Field ที่เขมรหรือนี่สิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 11 กันยายน 2566 ให้คุณผู้ชมนั้นได้คิดได้ไตร่ตรองได้คิดตามในสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยนั้นกำลังจะเริ่มต้นทำและก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันนี้ครับ